กระบะนะครับหกเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเปิดได้รอบแบบนี้นะครับ เปิดทั้งด้านบนด้านล่างนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Hino New เอฟ ซี เก้า เจ Dominator นะครับเครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้าคันนี้จดทะเบียนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆรถเจ็ดเดือน เต็นท์ เจ เจ Auto Car คัดสรรมาให้ผู้ชมอีกแล้วนะครับท่าน
คำเตือน เต็นท์ เจ เจ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
เวลาหมด ให้นึกถึงเมียถ้าเวลาเพลียให้นึกถึงหมอนะครับ สวัสดีครับพบกับรถบรรทุกเกรด A เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับก่อนที่จะมารับชมคลิปรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อกดแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเลยนะครับ Let's go สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Hino New เอฟ ซี Dominator เครื่องยนต์นะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับเพื่อนๆนี้นะครับดูนะครับ พร้อมกันชนนะครับดูนะครับ สวยๆนะครับ กระบะนะครับหกเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเปิดได้รอบแบบนี้นะครับ เปิดทั้งด้านบนด้านล่างนะครับเพื่อนๆ รถคันนี้จดทะเบียนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆรถเจ็ดเดือนวิ่งมาเพียง สองหมื่น กว่ากิโลนะครับเพื่อนๆสวยๆใสๆแบบนี้นะครับเต็นท์ เจ เจ Auto Car คัดสรรมาให้ผู้ชมอีกแล้วนะครับท่าน สภาพเครื่องยนต์นะครับ สองร้อยสิบแรงม้าวิ่งมาเพียง สองหมื่น กว่ากิโลนะครับเพื่อนๆ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับรถรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆมีกล้องนะครับอันนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับจากศูนย์อีโน่นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Hino New เอฟ ซี เก้า เจ Dominator นะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้ารถ เจ็ด เดือนนะครับ วิ่ง สองหมื่น กว่ากิโล คันนี้นะครับผมราคาที่ทางเต็นท์ตั้งไว้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ